สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าสายฟ้า ชาแนลนะครับเนาะช่องสื่อกลางสำหรับตลาดนัดโคกระบือออนไลน์นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ช่องจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันนะครับเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะมื้อนี้ก็จะได้พาพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการอัปเดตราคางัวนะครับเนาะมื้อนี้ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องได้เบิ่งราคางัวงามหรือว่า งัวไปเลี้ยงงัวเนื้อทุกอย่างที่มีเจ้าของที่ได้สอบถามเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับ พร้อมแล้วสิได้พาพี่น้องได้ย่างเบิ่งครับ ได้ย่างถามมันบาทนี้ครับเอาไปนำกันครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจ่าสายฟ้า ชาแนลนะครับเด้อ ครับ ของน้องบ่นี่ อ๋อมานำกันบ่ อ๋อ นี่ครับเนาะโอ้ ครับ ยังไงยังงเลยครับ สวัสดีครับ ของพ่อนี่สองตัวเลยบ่
ตัวนี้52ตัวนั้น59
ตัวนี้52 59
ตัวนั้น59,000
ค่อยตัวนี้จักปีครับนี่
ตัวนี้ประมาณ4 ปี
ได้รู้จักตัวแล้วครับ
4-5 ปีลูกสองตัวตัวสามในท้องนี่นะ
ผสมตัวใดไปครับ
ตัวนี้ใบมันอยู่
อ๋อนี่นะครับเนาะ มีใบมีหลอดครบนะครับเนาะ มาครับ สูงที่เท่าไหร่เดี๋ยววัดมาครับอ่ะ
สูง150 45
อ๋อ
155
155นะครับเนาะ เอาครับท้องพร้อม ปิดเปิดที่
52,000
52,000เอาตัวนั้นในบาทนะ
59,000
59,000สูงที่เท่าไหร่ครับ
157
157นะครับเนาะ ครับจักปีแล้วครับตัวนั้น4 ปีกว่านะครับเนาะ ครับฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
84
084 79
000
000 72 ห้อยยังเหรอครับ ห้อยฟอดนะครับเอาครับขอบคุณครับ ครับเอาก็จะได้ย่างเบิ้ง
แม่หาจังไหนงัวซื้อให้แน่เนี่ย
ของแม่บ่
จ้า
ใจไหมตัว
อันได้มาสองสามโตนี่
อ๋อ ตัวนี้นี่
แม่นี่เปิดไว้32
เปิดไป32แม่ลูกบ่
จ้าแม่นาง
แม่นางเนาะ
แม่นางแม่นาง
เปิด32ต้นใหญ่เนี่ยแม่นบ่
บ่แม่นค่ะบ่แม่น
ตัวนี้คือเปิดไป32
แม่น
จักปีครับกล้วย
งัว
ง่วงจักปี
ปี3 เดือน
ปี3 เดือนเนาะครับเนาะ32ใช้ตัวใดอีก
นี่ตัวนี้แม่ลูก
อ๋อแม่ลูกเนาะ
ใส่มินิ
ใส่มินิแม่ลูกใส่มินิครับ
26,500
แม่ลูกนี่เท่าของ500เนาะ
ต่อรองได้
ครับตัวรองได้เอาตัวใดอีก
ตัวแม่จ้ามัน29
ตัวใหญ่นั่น
จ้าแยกลูก
29เลี้ยงลูกดีเนาะ มีลูกคนมาอยู่ปะ
แยกแล้วจ้า
แยกแล้วเนาะ
นมไข่อยู่
ครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
อันนี้28 9
099
001
001
8991
8991ครับห้อยยังครับ
ห้อยฝน
ห้อยฝนนะครับต้องเอามันๆครับผม
ลูกแล้ว ลูกว่าเลยเขาลูกคุณนี่ล่ะ
ลูกคนนี้ลูกมันมีลูกนำเด้
สวัสดีครับ นี่ครับเบิ้ง ขายดอกฮะ ขายไปนี่
ยังอยู่
อ๋อ ไอ้สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่ เดี๋ยวว่าสูงบ่
สูงก็บ่ได้วัดดอกก็สิบ่30กว่าติ
อ๋อกล้วยง่วยจักปีครับ
ว่าก็3 ปีน่ะล่ะ
อ๋อพ่อเปิดไปเท่าไหร่
เปิดไป25
25เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
อันบ่มีเบอร์โทร
ฮะ
บ่ได้ใส่เบอร์โทร
บ่ได้ใส่เบอร์โทรโอ้ ครับผม
นะครับ
เอามันพอมัน
เออครับมัน
ครับเอา ยางเบิงง่วงงามไป ด้วยนะครับเนาะ เห็นถือเสียกจังสิหัวเพิ่นพี่เจ้าของ มันเริ่มติดแดดแล้ว ของพ่อปะ โอ้ไงครับเตือนเลย
ลูกแรกครับแยกลูกแล้ว
แยกลูกแล้วเนาะ เตือนเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับได้ลูกยกตัวแล้วป่ะ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวสูงที่สุดได้วัดป่ะครับ
สูงไอ้150กว่า
50บวกเนาะครับเนาะง่วงก็อยู่ประมาณจักปีครับ
ลูกเดียวครับ
ลูกเดียว พ่อเปิดไปเท่าไหร่
51,000
51,000เนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
080
080
021
021
8579
8579ครับห้อยหยังครับ
ไม่ใช่ครับ
ห้อยไทยนะครับเนาะครับเอามันๆครับ ครับก็สิได้ย่างเบิ่งครับเพิ่น
คือตัวงามเหรอ
เอาสวัสดีครับ ของน้องบ่
ว่า
แม่ลูกเนาะ
ถามก็ไปตอบแล้วก็เป็นเกี่ยวกับ
พ่อพันตัวไหนครับ
ต้องจักเลยครับ
ลูกจักปีจักเดือนแล้ว
ลูกได้5 เดือน
ลูกคนหาเดือนนะครับมาเบิ่งลูกกันครับ นี่ครับ ลูกคนหาเดือนครับ แม่อายุจักปีแล้ว
แม่อายุได้4 ปีกว่า
4 ปีกว่าได้ลูกจักตัวครับ
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ได้วัดมั้ยบ่
ก็ได้วัดครับ
บ่ได้วัดเนาะครับเนาะ แม่ลูกเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
70,000
70,000เนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
063
063
956
956
3887
3887ห้อยหยังครับ
ห้อยนัดครับ
ห้อยนัดเนาะครับเนาะหามันครับ นี่ครับเอา กินกลางกันครับไม่ได้ครับ
ทั้งนี้ทั้งเสีย
48ครับ
ครับ48ครับจักปีครับ
มีลูกตัวนึงเราพร้อมทับเราตั้งแต่ทับแยกลูกเถิกออกเราขายลูกเถิก
ครับ อ๋อ
ขายลูก33ออกเราลูกเถิก
อ๋อครับ
ลูก 8 เดือนขายออกเราตั้งทับ
ขายไปแล้วขายลูกไปแล้ว
แมน ขายลูกแล้ว
ไอ้จักปีครับนี่งวดตัวนี้
งวดตัวนี้4 ปีครับ
4 ปีได้ลูก
4 ปี 4 ปีลูกตัวเดียว
ตัวเดียว
แมน
สูงตัวใดได้วัดมั้งบ่ครับ
สูง140บวกครับ
140บวก อ๋อ
48 48,000 มีรถรับส่งพร้อม
48,000ฝาก มีรถรับส่งความราคาต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
โทรมาเลย 06 303 27 324
ครับผม
โทรมาเลยมีรถรับส่งนี่
ครับผม
ตรงตัวไทย
ครับ
ตรงตัวไทยใจเกินร้อย โทรมาเลยนี่ คุณฮอดลูกอยู่นี่
ครับ เบิ่งใหญ่ๆอ่างๆนี่ครับ
ตัวอะไร
มือนี้เบิ่งกระงัวใหญ่ครับมือนี้
85,000 85,000
สวัสดีครับ
ครับผม
งัวจักปีแล้วพ่อ
ว่าเขาได้ลูกแรกได้ลูกตัวหนึงแล้วครับนี่
เอาลูกขายไปแล้วบ่
ครับผม
อ๋อลูกแรก จักสูงเท่าไหร่ได้วัดบ่พ่อ
สูงประมาณ150ครับ
150
ครับ
ถ้าไอตอนนี้ผสมไป
ผสมไว้อยู่ครับมันเป็นผสมโต
ผสมตัวไว้เนาะ
ครับผม
พ่อเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
47,000ครับ
47,000
ครับ
ครับฝากเบอร์ให้ด้วยนะครับ
083ครับ
083
377
377
7576ครับ
7576
ครับผม
พ่อยังครับ
ผมม่อนครับ
พ่อม่อนนะครับเนาะเอามันครับพ่อม่อนครับ อ๋อก็เป็นย่างเบิ่ง
นั่นนะ
ขายเราพ่อ
อันซื้อน้ำเพิ่นนี่ครับ
อ๋อ ขายเราไว้
บ่ครับ
อืม
เถิกหรอก
ไม่ทึก
พี่ไปหาพ่อใหญ่พี่
เอ๊ะ ง่วงงามมันบ่ แม่ลูกเนาะพ่อเนาะ ลูกของตัวไหนครับพ่อไหน
โอ้ย พอได้เนาะ
พ่อบ้านๆบ่หรือว่ามี ผสมมาอยู่
ผสมรอคงจะมันตัวใดเนาะเขาบอกมันน้องหลงเขาบอก
อ๋อ
ชี้ไว้ชี้ไว้
พี่ไว้ ไอ้ตัวเมียท้องบ่บาดตอนนี้
บ่วันต่อ
บ่ทันท้องเนาะครับเนาะ
ขึ้นแล้วล่ะ
ขึ้นแล้ว ลูกคนจักเดือน
4 เดือนครับ
ที่เดือน
4 เดือนเนาะครับเนาะแม่ได้ลูกจักตัวแล้วพ่อ
ก็ได้นี่ตัวสอง
ลูกตัวสองเนาะครับเนาะพ่อเปิดไปเท่าไหร่บาทนี้แม่ลูกนี่
57
57ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
080ครับ
080
234
334
234ครับ234
234
ครับ 7650
7650ครับห้อยยังครับ
นี่เฉิด
ห้อยเสือนะครับเนาะครับเอาครับมันหมานครับ
นาเลี้ยง
ครับผม เบิ่ง สวัสดีครับ
ครับผม
จักปีแล้วครับงวดตัวนี้
ว่า2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า
สิเขา 3 ปี
สี่เข้า3 ปีนะครับเนาะ
เพิ่งได้ลูกแรก
ครับลูกแรก ลูกคนขายแล้วบ่
ลูกเพิ่นตัวนั้นครับ
ตัวแดงหรือบ่
แม่นครับ
อ๋อ ลูกแรก
แม่นครับ
สูงอยู่เท่าไหร่ได้วัดบ่ครับนี่ตัวแม่
140 บวกอยู่ 45 บวกอยู่
ร้อย ครับเนาะ ลูกคนเป็นลูกของพ่อไหนครับ
ลูกซี่ไร่เลยครับ
ลูกที่ไว้เนาะ อ๋อ ครับผมเอาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ยังได้85ครับ
85เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
098
098
532
532
11
11
3
63ครับผมขอบคุณครับ จะเป็นย่างเบิ้งบ้านนี้พี่น้อง ขายเราบ่พ่อนี่ ขายไป
บ้านขายครับ
จัก งูน้อยบ่
สาวน้อย
สาวน้อยจักเดือนนี่
ไว้ไม่ตรงได้8 เดือน 9 เดือนแล้วละ
อ๋อ ครับ พ่อเปิดไปเท่าไหร่
47,000
47,000อ๋อเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
080
080
766
766
2386
2386ครับผมขอบคุณครับ เอาสิย่างเมืองข้างพี่บ้านนี้ครับ ว่า ขายแล้วครับ
ยังครับ
อ๋อ งวดกี่ปีครับ
3 ปี
3 ปี สูงอยู่ไรพ่อได้วัดมั้งพ่อ
บ่ครับบ่ได้วัด
บ่ได้วัดสูงมันนะครับเนาะ ครับ ผสมไปนี่
ยังพอยัง
ยังก็เริ่มผสมนะครับเนาะ พ่อเปิดไปเท่าไหร่ครับ
49
เปิดไป49ครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
บ่มีไปติด
ผมมีเลขติดต่อเนาะเอาครับมาเจอกันที่ตลาดเลยนะพ่อเนาะ
งานครับมาตรฐานอย่างเดียว
ครับผม คนกับเบิ่งกันนะครับ นี่ สวัสดีครับ ครับได้ไหมตัวน้ามือนี่
เหลือตัวเดียวเนี่ยครับขายแล้ว
ตัว ขายแล้ววะโอเคครับขายแล้วเนาะ โอ้ขายกันเท่าไหร่นี่
49แล้ว
49นะครับเนาะเอาครับ เอาก็สิ ย่างเบิ่งเรื่อยครับ ครับเขาก็สิย่างเบิ่งครับ โอ้คนบนบ่จับ
ห้าตัว
เข้าหาเงินเอาไปพ่อ หาเงินเอาไปไว้พ่อ
อ่ะ ขายแล้วครับนี่
บ่โอเค
โอ้ คนกัน
เอาบ่ลูกพี่ เอาใส่ร้อยไงบ่
จักปีครับนี่
บ่มัน4 ปี 5 ปีแล้วบ่
4 ปี 5 ปีเนาะเป็นสายเลยครับนี่ลูกเท่าไหร่
ครับ ว่าง60,000นี่ล่ะ
60,000นะครับสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
บ่150อยู่บ่60 แล้ว
ครับร้อย
เบิ่งลองพี่ก็วัดเป็น
โอ้ใหญ่เจนเถื่อนเลยครับ เปิดไปที่เท่าไหร่นะครับ
ฮะ
เปิดไปเท่าไหร่นะ
60,000
60,000ครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
085
085
802
802
0094
0094ห้อยยังครับ
ห้อยสาย
ห้อยสายนะครับเอาครับมันหมานครับ
ตัวมาเด้อ
ครับผมไงเจนเถื่อนเลยครับพี่น้อง ครับ
ไป
ครับเอา เอาไปย่างเลาะเบิ้งเรื่อยครับ
เสียดาย
งวดที่กินขนมเหรอป่ะเนี่ย
ว่าโลดตอนนี้ขายอะเจ้า
มาเพื่อน
เบิ่งบักเถิกเอโกครับ ขายแล้วพ่อ ขายไหมครับ ขายไปดิ
พอแล้ว
งวดจักปีครับ
ปีกว่านี่ละ
ปีกว่าสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
130กว่านี่เนาะ
อ๋อครับ พ่อเปิดไปเท่าไหร่
39,000นะครับ
39,000นะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
064
064
758
758
7129
7129ห้อยยังครับ
ครับ ห้อยตู้นี่นะครับ
ห้อยตู้นะครับเนาะ
ห้อยมาลาดนี่นะ
บัลลาดเนาะครับเนาะครับผมมันครับ เบิ่ง โอ้มันหย่อนแสง ขายเราพ่อ
ยัง
แม่ลูกบ่
แม่ลูก
อ๋อครับมันหย่อนแสงครับเนาะ นี่ครับแม่ลูกครับเพิ่นว่า ครับ ลูกบ้านๆเนาะนี่บ่
แม่ลูกบ้าน
อ๋อ แม่จักปีแล้วครับ เดี๋ยวรู้ตัว
ลูกนี่แหละลูกสามกำลังไป
ลูกแรก ลูกสามในท้องลูกสามตัวนี้
ลูกสามตัว
อ๋อ
ของลูกของลูกเนี่ย
ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดได้55
เปิดไว้55ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
094
094
283
283
7898
7898
แมน
ครับพ่อหยังครับ
วิชัย
พ่อวิชัยนะครับมาจากไหนนะพ่อนี่
คุณลัง
กุลังบ้านไหนกุลัง
หอยแค้น
บ้านห้วยแค้นตกเลย
หอยแค้นน้องแว้ง
โอ้น้องแว้งน้องแว้งเนาะ อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ครับ ไปเอาเรียนขาไล่
ครับผมเอาก็สิย่างเบิ่ง อีกครับถือว่า ครับเอาย่างเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับ คลิปงัว เอา เริ่มติดแดดแล้วมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย แม่ลูกวะพ่อ
ครับ
แม่ลูกวะ
ครับ
โอ้ลูกของตัวไหนครับพ่อเพิ่น
ว่ามันนั่น อยู่กับบ้านนะครับ
อยู่บ้านเนาะตัวแม่นี่ ได้ลูกจักตัวแล้ว
เอาลูกตัวเดียวครับ
งวดจักปีครับนี่
เมื่อตัวเนี้ยได้4 ปีนี่ครับ
4 ปีเนาะลูกตัวเดียวเนาะครับเนาะ
ครับครับ
แม่ลูกพ่อเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้ 60,000ครับ
60,000โอ้ครับเอาราคาก็พอฟังเนาะ
ครับ
60,000ฝากเบอร์โทรติดต่อนะพ่อ
คือว่ามีโทรศัพท์เนาะวันนี้เนาะ <laughs> โทรศัพท์ก็จำบ่ได้อยู่เฮียนพุ่น
โอ้โทษครับจำได้อยู่เฮียนมาเจอกันอยู่สนามด้วยเนาะ
ครับครับครับ
มาตลอดเนาะ
ครับมาตลอดครับ
ครับผมพ่อยังครับ
พ่อสมพร
พ่อสมพรเอาครับผม
เออ บ้านหนองแค้นบ่สมรัตครับผม
บ้านหนองแงบปทุมรัฐเนาะครับเนาะ
ติดต่อได้
ครับผม
ไปถามรถ
ครับไปถามรถเนาะ
ก็ได้น้ำผู้สื่อข่าวเด้อ
ครับเอาเบิ้งแม่ลูกตัวนี้บาดนี่ โอ้มัน ย้อนแสง
45
45ที่พ่อ
แมนต่อได้
ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
แมน
ครับเอาเบิ้ง นี่ครับ
แม่ลูก
แม่ลูกนะครับนี่ลูกเพิ่น45ต่อรองได้ฝากขอโทษที่ต่อนะครับ
082
082
114
114
0100
0100 ครับพ่อยังครับ
ครับ เข้าพ่วงครับ
ขอบกว้างนะครับเนาะ
ร้อยเอ็ด
ครับผม
ร้อยเอ็ด บ่ของดอกพ่วงแคบ บ่หวงดอกพ่วงแค่
เอา พี่น้องครับ เอา ครับผม ครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปงัวมือนี้ช่องจ่าสายฟ้านะครับเนาะก็จะขอจบคลิปงัวไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ